กลิ่นมันฉันยังจำได้ดี กลิ่นคาวเลือดที่ผสมกับกลิ่นอับชื้นของบ้านเก่า มันติดจมูกฉันไปตลอดชีวิต สารวัตรสมชายเริ่มต้นเรื่องเล่าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมแสงไฟสลัวในห้องทำงานของสถานีตำรวจส่องกระทบใบหน้าที่มีรอยเหี่ยวย่นตามวัยร่องรอยของประสบการณ์ที่ผ่านโลกมาอย่างโชกโชน บ้านเลขที่ 13 ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นบ้านผีสิงแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันตรงๆชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนมีครอบครัวหนึ่งถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านหลังนั้นและวิญญาณของพวกเขาก็ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านไม่ไปไหน สารวัตรสมชายหยุดสูบบุหรี่พ่นควันสีเทาออกมาอย่างช้าๆราวกับต้องการย้อนเวลากลับไปในอดีต ผมได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่ามีคนหายตัวไป พวกเขาบอกว่าคนสุดท้ายที่เห็นผู้สูญหายคือตอนที่เขาเดินเข้าไปในบ้านเลขที่ 13 ผมกับลูกน้องจึงต้องเข้าไปตรวจสอบ เมื่อสารวัตรสมชายและลูกน้องไปถึงบ้านเลขที่ 13 พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่น่าขนลุกบ้านหลังนั้นดูทรุดโทรมและเก่าแก่ต้นไม้รอบบ้านขึ้นรกครึ้มบดบังแสงสว่างจนหมดสิ้น ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่ผมกับลูกน้องจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านผมก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มันไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศแต่มันเป็นความเย็นที่มาจากข้างในความเย็นที่ทำให้ขนลุกซู่ กลิ่นคาวเลือดโชยมาแต่จมูกของสารวัตรสมชายเขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆในบ้านพบว่าทุกห้องอยู่ในสภาพที่เละเทะข้าวของกระจัดกระจายราวกับว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้น ในห้องนอนใหญ่ ผมพบรอยเลือดเป็นวงกว้างบนพื้นและบนผนังมีข้อความที่เขียนด้วยเลือดว่าพวกมันกำลังเฝ้าดูอยู่ สารวัตรสมชายกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีแต่สิ่งที่เขาเห็นในบ้านหลังนี้ทำให้เขาเริ่มสงสัย ผมสั่งให้ลูกน้องตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของบ้านและในที่สุดพวกเขาก็พบห้องลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน สารวัตรสมชายและลูกน้องลงไปยังห้องใต้ดินพวกเขาพบกับสิ่งที่ทำให้พวกเขาแทบช็อก ในห้องใต้ดินมีศพถูกแขวนคออยู่หลายศพสภาพศพเน่าเปื่อยและส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งผมจำได้ว่ามีศพหนึ่งที่ถูกควักลูกตาออกและบนหน้าผากมีรอยกรีดเป็นรูปดาวห้าแฉก สารวัตรสมชายหยุดเล่าเรื่องเขาเอามือกุมขมับราวกับว่าภาพที่น่าสยดสยองเหล่านั้นยังคงติดตาเขาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานเราก็พบผู้สูญหายเขาถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆในห้องใต้ดินสภาพร่างกายของเขาอ่อนแอและหวาดกลัว เขาเล่าให้เราฟังว่าเขาถูกวิญญาณร้ายในบ้านหลังนี้ทรมานเขาถูกหลอกหลอนด้วยภาพหลอนที่น่าสะพรึงกลัวเขาถูกทำร้ายร่างกายและเขาถูกบังคับให้กินเนื้อสดๆสารวัตรสมชายถอนหายใจออกมาอย่างแรงเขาหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบอีกครั้ง เราช่วยผู้สูญหายออกมาจากบ้านหลังนั้น และนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เสียชีวิตเขาเสียชีวิตด้วยอาการทางจิตที่รุนแรงเขาไม่สามารถทนทานต่อสิ่งที่เขาได้เจอในบ้านหลังนั้นได้ สารวัตรสมชายเงียบไปนานเขาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับว่าเขากำลังมองเห็นภาพบ้านเลขที่ 13 อีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าครอบครัวนั้นผมไม่รู้ว่าวิญญาณร้ายในบ้านหลังนั้นคืออะไร ผมรู้แค่ว่าบ้านเลขที่ 13 เป็นสถานที่ที่ชั่วร้ายเป็นสถานที่ที่ความตายและความหวาดกลัวปกคลุมอยู่ สารวัตรสมชายหันกลับมามองหน้าผมด้วยสายตาที่จริงจัง อย่าไปที่บ้านเลขที่ 13 อย่าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นเพราะถ้าคุณเข้าไปคุณอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย